สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปฟังเสียงเพราะๆ เสียงใสๆ ของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี ซึ่งเจ้าตัวร้องเพลงได้เพราะและก็น่าฟังมาก ไปฟังเลย
มันร้องไง
ช่วยปลอบใจดวงนี้ ที่ยังคงคอย และยังรอคอย
เดี๋ยวเพลงนั่นติสิเปิดให้
เธอกลับมาหา
ยามเธอกอดกันกับเขา
ในคืนที่โหดร้าย หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ หัวใจอ่อนล้า เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ
เป็นอย่างไรกันบ้างทุกคน ชอบละสิอึ้ง โอ้โห บุ๋มบิ๋มร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลยเหรอนี่ คือแบบเฮ้ย เสียงใสกังวานน่าฟังมาก ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์มาได้นะ เสียงของบุ๋มบิ๋มเพราะจริงไหมอะไรยังไง รอรับฟังจ้า <laughs>